ครับสวัสดีครับผมธนวัฒน์ Channel นะครับพบกับผมวันนี้นะครับเรามาที่ สวนสาธารณะ หนองสนมนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ตอนนี้ผู้คนไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้ที่ สระพังทอง ผู้คนก็จะมาออกกำลังกายที่ หนองสนมกลายเป็นแหล่งที่ ออกกำลังกาย ที่ใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนองสนมนี่เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างโควิดอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่จะ เป็นสวนสาธารณะที่ เปิด ที่จะ ให้ออกกำลังกายได้แต่ในตอนนี้ ผู้คนก็ได้มาออกกำลังกายที่ หนองสนมแทนที่สระพังทองนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามทุกครั้งที่มีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นสู่ YouTube ทุกท่านก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้วเราไปดูกันครับ หนองสนมนี้พื้นที่ ความยาวของสระ หนองสนมน่าจะ ใกล้เคียงกันกับที่ สระพังทองนะครับ บริเวณด้านโน้นก็จะเป็น โรงแรมนะครับ ครับด้านโน้นนี่เป็นโรงแรม ผมมาถ่ายอยู่ประมาณช่วงประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่ ผีตัก ช่วงที่ผีตักผ้านะครับก็เรียกภาษา โบราณก็เรียกว่าผีตากผ้า ตะวันกำลังจะตกดินนะครับ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ บริเวณที่เห็นก็จะเป็น ริมฟุตบาทซึ่งสามารถใช้เป็นที่ที่เราสามารถใช้วิ่งออกกำลังกายได้นะครับ ผู้คนก็ได้ออกมาออกกำลังกายในช่วงที่ สวน สาบังทองยังไม่เปิดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นถนนปกตินะครับ ถนนด้านนู้นก็คือเป็นถนนที่ตรงไปยัง ห้างโลตัสนะครับ ก็อาจจะมีคนมาวิ่งมั่งแล้วก็เดินมั่งนะครับเพื่อออกกำลังกายนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่วางเครื่องสูบน้ำ นะครับ ใช้ในช่วงที่ หน้าฝนนะครับถ้าเกิดว่า มี เกิดว่าน้ำจะมีท่าทีว่าจะท่วม เขาก็จะทำการสูบนะครับ สูบเพื่อเร่งที่จะระบายน้ำนะครับ ไปยัง ปลายท่อนะครับ พอดีมาเจอคุณตากำลัง ยามมองอยู่ครับ เขาเรียกว่า ใส่มอง <laughs> นะครับ เป็นวิธีการทำมาหากินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ใส่มองใส่ มองหาปลากันไปนะครับ เพราะหนองน้ำแห่งนี้เป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับ สามารถที่จะมา ตกปลาหรือมาหาปลาได้ นะครับทาง เทศบาลก็ไม่ได้หวงห้ามนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ของชุมชนในย่านหนองสนมนะครับ เพราะว่า บริเวณแห่งนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนก็จะเป็น หนองน้ำที่มีแต่ผักตบชวา ภายหลังในช่วงหลังๆก็ทำการปรับปรุงภูมิทัศน์ แล้วก็ได้ทำขึ้นมาใหม่ นะครับ ก็สวยงามขึ้นมานะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดู บรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆของสนม ซึ่งเวลาในช่วงนี้ก็น่าจะใกล้6 โมงเย็นแล้วนะครับซึ่งผมก็ได้มาถ่ายทำ ช่วงเย็นๆ จะซูมดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ถามคุณตาแล้วคุณตาบอกว่าหมานมากๆเลยหมานภาษาอีสานก็คือเฮงๆนะครับหมาน
บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ผู้คนในชุมชนย่านแห่งนี้นะครับ ก็จะมาออกกำลังกายมาเต้นแอโรบิกแดนซ์กันนะครับ บรรยากาศที่นี่ เป็นที่โล่งๆนะครับก็จะ มีลมพัดโชยเย็นๆนะครับ ก็ น่าเที่ยวมากเลยนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อน แห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็จะมี บรรดาผู้คนได้มา วิ่ง หรือเดินนะครับออกกำลังกายกัน หรือมีการปั่นจักรยานก็มีนะครับ
ที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้อยากให้ดูเป็นกังหันชัยพัฒนาที่เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งใช้ในการที่จะ ทำการเติมออกซิเจนให้กับน้ำนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับที่เพื่อนๆได้เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามทุกครั้งที่มีการอัปโหลดวิดีโอขึ้นสู่ YouTube นะครับทุกท่านก็จะได้รับชมคลิปใหม่จากผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ